สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายจี ป้าจี สิพามานวดเท้าเด้อค่ะ นวดเท้าเพื่อสุขภาพ ด้วยก้อนหินนูนๆ ซึ่งเราทำเองนะเนี่ย ที่บ้านป้าจีเฮ็ดไว้ สำหรับผ่อนคลาย ตกตอนเย็นมาแล้วก็จะมาเดินนวดเท้ากัน เพื่อสุขภาพ นวดเท้า นี่เนื่องจากว่าปุ่มมันนูนเยอะ มันจะรู้สึกแข็งๆ นิดนึง ต้องใส่ถุงเท้าไว้ด้วย ใส่ถุงเท้าเดิน ค่อยๆ เดินจ้ะ แรกๆ เฮายังบ่ชิน รู้สึกเจ็บ เนี่ย รู้สึกเจ็บแหละ เพราะว่านานๆ ได้มานวดทีไง นวดเท้าเป็นขั้นบันไดขึ้น ยาวเติบอยู่ นวดไปเรื่อยๆ เลือดลมจะได้ไหลเวียนดี เนี่ยตกค่ำแล้วเด้ ดูบรรยากาศ บ้านป้าจีอยู่เทิงเขายายเที่ยง เดอะซาลูน ว่างๆ ก็ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้หิน ซุ้มต้นข่อย เป็นซุ้ม นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ซุ้มต้นข่อย มาลองนวดนำกัน เพื่อสุขภาพเท้าที่ดี เลือดลมไหลเวียนดี ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าจีด้วยนะ เข้าไปกดติดตามช่องป้าจีลุงพล channel สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ